อยากเป็นหมอฟันเหรอ อืม หนูสนใจอยากจะเป็นยุวอสมไหมล่ะลูก
ยุวอสม ยุวอสมคืออะไรคะแม่
อืม ใบข้าววันนี้ไปเรียนมาเป็นยังไงบ้างล่ะลูกเหนื่อยไหมลูก
นิดนึงค่ะแม่วันนี้มีชั่วโมงพละด้วยเหนื่อยมาก
โอ้ อ่ะเดี๋ยวแม่ตักอันนี้ให้นะลูกนะของโปรดของหนูเลยนะเนี่ยกินเยอะๆลูกจะได้มีเรี่ยวมีแรงนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
กินกินลูกกินกิน เออว่าแต่ ปีนี้หนูก็กำลังจะขึ้นม.5แล้วเนาะแล้วหนูคิดตัดสินใจได้หรือยังล่ะลูกว่าอยากจะเรียนต่อด้านไหนอยากจะเป็นอะไรหนูจะต้องคิดต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะรู้ไหมลูก
จริงๆอะหนูอยากเป็นหมอฟันนะคะแม่หนูอยากเรียนด้านทันตกรรมมากแต่หนูไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เรียนหรือเปล่า
อยากเป็นหมอฟันเหรอ อืม หนูสนใจอยากจะเป็นยุวอสมไหมล่ะลูก
ยุวอสม ยุวอสมคืออะไรคะแม่
ยุวอสมก็คือแกนนำด้านสุขภาพในกลุ่มเยาวชนไงลูกที่เขาจะทำหน้าที่ในการสื่อสารด้านสุขภาพให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนให้กับคนในครอบครัวให้กับคนในชุมชนมันก็จะคล้ายๆกับป้าๆลุงๆที่เขาเป็นอสมที่อยู่ในชุมชนเราไงลูก
โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะแม่
ใช่ตอนนี้เขามียุวอสมทั่วประเทศ20,000กว่าคนแล้วนะลูกนะ
อ๋อหนูนึกออกแล้วเพื่อนๆที่โรงเรียนหนูอะก็เป็นยุวอสมเหมือนกัน แต่หนูสงสัยว่ายุวอสมอะจะได้รับค่าป่วยการเหมือนพี่ๆอสมหรือเปล่า
ยุวอสมนะเขาก็ไม่ได้เงินค่าป่วยการหรอกลูกแต่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยเขาก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องสิทธิประโยชน์ให้กับเด็กๆที่เขาเป็นยุวอสมกันนะอย่างเช่นเรื่องของการศึกษาเขาก็ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลให้โควตากับเด็กๆยุวอสมที่เขาอยากจะเรียนด้านทันตกรรมให้ได้เข้าศึกษาต่อด้านนี้นะลูกแล้วก็ยังมีเรื่องของสิทธิประโยชน์อื่นๆที่เขาพยายามผลักดันอยู่เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กๆที่เป็นยุวอสมไง
โห เขามีสิทธิประโยชน์ดีขนาดเนี้ยทำไมแม่เพิ่งมาบอกหนูเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะสนใจ
งั้นหนูไม่กินข้าวแล้ว
จะไปไหนล่ะ
จะไปหาข้อมูลการเป็นยุวอสมหนูไปก่อนนะคะแม่
เฮ้ยอะไรจะรีบร้อนทำไมอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งโอ้ยมันเป็นน้ำติดกันโลกจริงๆเลยไอ้ลูกคนนี้แล้วดูสินี่ข้าวเต็มจานกินก็ไม่หมดเฮ้ยจริงๆเฮ้ยมันจะโตเนี่ย
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ